แพทณปภาโชว์แหวนเพชรสามกะรัตที่พีชานนท์ซื้อให้รู้ราคาถึงกับอิจฉา เรียกได้ว่าคู่รักที่แฟนๆต่างลุ้นทุกวินาทีสำหรับแพทณปภากับพีชานนท์ที่หลังจากเมื่อไม่นานมานี้แพทได้ออกมาประกาศเลิกพีได้หกชั่วโมงก็ต้องแพ้ลูกอ้อนกลับไปคืนดีด้วยซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองก็ยังควงกันไปร่วมงานแต่งงานหมากคิมโดยมีน้องเรซซิ่งติดตามคุณแม่คนสวยไปด้วยล่าสุดพีได้โพสต์ภาพหวานคู่แพทในทริปไปเที่ยวประเทศอิตาลีพร้อมข้อความว่า just got permission ซึ่งแปลว่าเพิ่งได้รับอนุมัติหลังจากนั้นนับฉัตรธนันหลานแพทก็มาแซวว่าเราก็ใส่ชุดแดงแกไม่ลงรูปเราในเฟรมหรอด้านพีก็ตอบกลับว่าไม่มีอสิฮ่าฮ่าฮ่าโดยรูปดังกล่าวชาวเน็ตได้เข้ามากดไลค์กันอย่างถล่มทลายนอกจากนี้ขณะไลฟ์สดสาวแพทได้อวดแหวนเพชรเม็ดโตที่หนุ่มพีซื้อมาเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ที่ไปเที่ยวอิตาลีด้วยกันพร้อมกับเผยว่าสามกะรัตกว่าค่ะเท่านั้นแหละล้านกว่าจบแล้วเราก็ขอบคุณเลยไม่รู้จะพูดอะไรให้เนื่องในโอกาสอยากให้จริงๆ plan คือจะไปปีหน้าแต่เขารีบงานนี้ก็เรียกเสียงฮือฮาจากชาวเน็ตพร้อมกับแซวว่าแหวนวงนี้ถือเป็นการจองสาวแพททางอ้อมๆหรือเปล่า